โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ Torchlight Infinite นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกมม่านะครับ สายอ่า Ring of Ice นะครับ Ice Ice of Ring Ring of Ice เออ นั่นแหละนะครับ ก็คือสายอ่าวงแหวนน้ำแข็งนั่นเองนะครับนะก็เป็นบิวที่เราปรับแล้วก็เล่นคาไว้ใช่ไหมล่ะนะครับ ก็อย่างที่เคยพูดไปคลิปก่อนนะว่าตอนนี้ได้เอา เอฟ อี เนี่ยนะครับไป ถลุงเล่นนะครับ ก็คือเอาไปเล่นในส่วนของตัวบิวเกมม่านี่แหละนะครับอืมเสียงไก่นะจับมาต้มดีไหมเนี่ยนะฮะก็คือเอาไปทำบิวตัวนี้นะครับนะแต่มันก็ยังไม่คงที่นะครับ มันเพิ่งฟาร์มในส่วนของอ่า ที แปด ระดับเริ่มต้นได้เท่านั้นเองนะครับ มันยังไม่สามารถฟาร์ม ที แปด drop อ่าเกิน หกสิบ ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการฟาร์มกันครับ ในส่วนของเกมม่าบิวนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับเกมม่าเนี่ยนะครับในซีซั่นนี้เนี่ยเห็นหลักๆแล้วเนี่ยเล่นกันอยู่ประมาณ สาม สายหลักนะครับก็คือสาย Flame Slash นะครับสายอ่าวิ่งชนนะครับแล้วก็สาย Ring of Ice นี่แหละนะครับสายวิ่งชนมันจะเป็นสายที่เหมือนจะเล่นง่ายนะครับสาย Ring of Ice เนี่ยจะเน้นอัตราคินะเข้ามาเสริมนะครับผมนะแล้วก็เน้นในส่วนของอ่าพรนะครับเนี่ยพรที่รวบรวมนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพรที่รวบรวมเนี่ยอยู่ที่สิบขั้นนะครับคือตั้งใจจะทำให้สิบนั่นแหละนะครับนะก็คือพรที่รวบรวมเนี่ยมันให้อะไรกับเราใช่ไหมนะพรที่รวบรวมนะมันจะให้นะครับเพิ่มโอกาสสร้าง damage สองเท่านะครับนะหนึ่งดวงเนี่ยนะครับมันจะให้ประมาณแปดเปอร์ป่ะสี่เปอร์ป่ะนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหาให้ดูนะครับ <coughs> ไม่ในเสียงฉันนี่ฮะพรที่รวบรวมนะครับก็คือบวก สี่เปอร์เซ็นต์ มีโอกาสทำให้เกิด damage สองเท่าสูงสุดเริ่มต้นคือ สี่ ชั้นนะครับ ก็คิดเอาว่าบวกไป สิบ ลูกนะครับ มันจะได้มาเท่าไหร่นะนะมันก็จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ที่บอกว่ามันยังไม่ค่อยดีเพราะว่าคาถามันไม่ดีนะครับ อยากได้คาถาที่มันมีออฟนะครับ ทุกสิบสองปัญญานะครับ หรือว่าทุกหกปัญญาสิบสองมั้งอืมนะฮะมันมีสามขั้นมั้งนะครับที่ดีๆนะเพิ่มในส่วนของ damage เวทนะครับอันนั้นมันจะดีมากนะครับแต่ว่ามันไม่มีไงคราฟเองมันก็ยังไม่มีคาถาเปล่าที่มันถูกใจนะครับถ้ามีคาถาเปล่าดีๆที่มันได้คาถาระเบิดนะครับบวกในส่วนของอ่าระดับ skill น้ำแข็งอะไรเงี้ยนะครับคือมันจะดีมากนะแต่ว่าดูคาถาหนูใช้ดิคาถากากนะ อันนี้ทุกสิบหกปัญญานะครับอยากได้อันนี้นะครับแล้วก็คาถาระเบิดคือถ้ามีคาถาระเบิดทุก ปัญญานะครับแล้วก็ระดับ skill น้ำแข็งเนี่ยอยู่ด้วยกันสามอันจะถือว่าโอเคมากนะครับ ส่วนตัวนะแต่ว่ามันไม่มีไง บอสเหรอ บอสจริงเนี่ยนะ แต่ว่ามันก็เล่นง่ายนะมันมันระเบิดกว้างกว่าในส่วนของตัวรีฮานที่มันวิ่งชนไงประเด็นเห็นปะล่ะแต่ว่ามันก็บางกว่านะครับ เข็มขัดนะฮะ เข็มขัดไม่ต้องใส่ไอ้เข็มขัดที่ใส่อยู่นี่ก็ได้นะเข็มขัดที่ใส่อยู่เนี่ยมันจะอ่าบวก นะครับในส่วนของเลือดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะมาเป็นโล่นะครับ จริงๆไม่ใช้เข็มขัดนี้ก็ได้นะครับนะต้นบิวเขาใส่เข็มขัดปกตินะครับ ที่อาจจะให้ resist แล้วก็พวก damage นะฮะประมาณนั้น ช่วงนี้ เอฟ บี มันจนจนเนี่ยวันนู้นได้มาสี่ร้อยใช่ไหมวันนี้เหลือสองร้อย ใช้ไปหมดนะปรับบิวรีฮานแล้วก็หมดนะครับ กำลังคิดอยู่นะว่าจะเล่นในส่วนของตัว อ่า Oracle นะครับสาย Berserker หรือว่าจะเล่น Oracle สายเงาดีสาย Phantom ดีนะครับ นะเออ สงสัยเหมือนกันเข้าผิดอัน มาเรามาฟาร์มกันก่อนนะฮะ เลือดเยอะนะแต่ถ้าเทียบกับตัวหุ่นอะนะครับตัวหุ่นจะถึกมากกว่านะเพราะว่าเลือดมันอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้เรายังใส่ไอ้นี่ไม่ได้เว้ยใส่ทุ่งหนาวเหน็บไม่ได้คือ ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งทั้งที่ ตัวเปลี่ยนผลึกอะนะครับเปลี่ยนผลึกชีวิตอะเป็นไอ้นี่ละนะครับ เป็นในส่วนของอ่าผลึกถูกต้องนะครับมันมันจะมีเปลี่ยนผลึกปกติกับเปลี่ยนผลึกที่เป็นผลึกถูกต้องนะผลึกถูกต้องเนี่ยราคาประมาณสี่ร้อยนะครับนะโดยประมาณคร่าวๆนะกับผลึกปกติที่เราใส่กันเนี่ยก็จะกากๆเนี่ย เพราะมันเป็นตัวคูณนะแต่ลองลองเปลี่ยนมาใส่แล้วเลเวลยี่สิบนะแต่ว่ามันใส่ยัดเข้าไปไม่ได้นะเออสงสัยเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะเลือดน้อยหรือว่าไงไม่รู้แต่ว่ามันอ่า บิวในส่วนของไอ้ skill อะนะครับ ของ เขตทุ่งหนาวอะมันใช้ สี่สิบนะครับ สี่สิบเปอร์นะครับของ max เลือดนะนะครับก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมัน มีทางไหนไหมนะฮะกำลังคิดอยู่นะแต่ว่าทางต้นบิวเขาใส่ได้นะนะครับ เขาใส่เป็นสี่อัน ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นภาพกันไหม วิ่งไปครับบอส จริงๆมันมีหีบเงี้ย เราวิ่งเคลียร์หีบก่อนก็ได้นะ เพราะบางทีมันก็ drop ของดีมากนะ บางที drop เอฟ บี เป็นสิบก็มีนะครับ ก็ไม่แย่นะครับ เคลียร์บอสไม่แย่เลยนะ ค่อนข้างเคลียร์ได้โอเคอยู่นะนะครับสำหรับฟาร์มนะ ถือว่า เล่นได้โอเคนะครับ ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ถ้าอยากได้บิวเข้มๆโหดๆเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ เล่น Flame Slash ของเกมม่านะครับ ลงทุนประมาณไม่เกิน สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะครับ บอกเลยว่า ฟาร์มได้แทบทุกบอสนะครับ แต่ว่าเป็นฟาร์มระดับธรรมดานะนะครับ ไม่สามารถใส่อ่า คีแกนสี่เม็ดได้นะ ใส่ไม่ได้นะ คีแกนสามเม็ดได้นะครับ อืม Flame Slash โอ พี สุดแหละนะครับ แต่ Flame Slash ใส่กล่องนี่แบบ อืม ยืนกันยาวนานฮะ ถ้าอยากให้แรงขึ้นคงต้องทำอาวุธใหม่นะครับ แล้วก็สร้อยเนี่ยนะ จริงๆใส่สร้อยเป็นเลเวลสองนะครับ สองระดับ skill น้ำแข็งนะครับ แต่ว่ามันแพงมากนะครับ ก็เลยใส่เป็นปกติไปก่อนนะครับ ระดับหนึ่ง ไม่ซื้อสร้อยเส้นนี้ก็สามารถทำเองได้นะ เพราะว่า skill ระดับหนึ่งของน้ำแข็งเนี่ยมันก็มีนะครับ มาสุ่มกันนะว่าได้อะไรฮะ แล้วก็พวกแผ่นผนึกเทพเจ้าเนี่ยยังไม่ไม่ไม่นิ่งนะครับ damage ซัม summoner นะครับ สามสิบ แต่ว่ามันมีอันเดียวไงประเด็น มีแถวเดียว โอ้ ไม่แย่นะ รอบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของ Torchlight นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็เอาบิวเกมม่ามาอ่าเล่นให้ดูนะครับ ผมว่ามันประมาณไหนนะในส่วนของ